สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 374 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็ไปได้พระเนื้อชินมานะครับ แล้วก็เป็นพระ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ วันนี้นะครับก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆนะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับพี่ๆนะ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆ องค์แรกนะครับพี่ๆนะเป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะพี่ๆนะ เป็นพระเนื้อชิน เป็นพระหูยานนะครับ เป็นพระหูยานนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ องค์นี้ก็เป็นพระหูยานคาบกรุนะครับ พี่ๆพิจารณาเอานะ องค์นี้เป็นพระเนื้อชินนะครับพี่นะ เห็นไหม เป็นพระกรุนะครับ เป็นพระกรุเนื้อชินนะครับ เป็นพระหูยานลพบุรีนะพี่ๆนะ ดูเอานะครับพี่ๆนะครับ ดูความเก่านะครับ ดูผิวพรรณความเก่าตำหนิผมไม่รู้นะพี่นะตำหนิผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ตำหนินะพี่ๆรู้แค่ว่าองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ ผมแบ่งปันที่ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม ดูคราบความเก่าดูคราบไข ต่างๆนะพี่นะ เห็นไหมครับ ถือว่าองค์นี้ ยังสวยสมบูรณ์ไม่หักนะครับพี่นะไม่หักนะครับ องค์นี้นะครับนี่ดูนะครับพี่ๆองค์นี้เอาไป 6,500 บาทนะครับ เป็นพระหูยานลพบุรีนะพี่ๆเป็นพระหูยานลพบุรี ดูด้านหลังนะครับพี่นะด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบคล้ายๆลายตามุ้งลายผ้านะครับพี่เห็นไหม นะครับเห็นไหมค่อยๆไล่ดูนะพี่ๆนะ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมองค์นี้เอาไป 6,500 บาทนะครับพี่ๆนะโอ้โหราคานี้นะพี่นะพระกุทุกวันนี้จะหายากไปเรื่อยนะพี่ พระกุทุกวันนี้จะหายากแล้วก็จะ หาคนเล่นน้อยนะครับ หาคน ที่จะดูความเก่าได้นะครับพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดดูแล้วนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าพี่ๆ FC ผมเนี่ย ทุกท่านนะครับ ดูพระเก่งแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเก่านะพี่นะ ดูความเก่าเห็นไหมดูความเดิมความเก่านะครับ นี่เห็นไหม โอ้โหราคานี้พี่ 6,500 บาท 6,500 บาทราคาจับต้องได้นะพี่นะเห็นไหมครับดูหน้าตาดิครับพี่นี่ ธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาตินะ ดูหน้าตานะครับเป็นธรรมชาติเลยพี่ๆเห็นไหม ดูหน้าตาเป็นธรรมชาติของพระกรุเลยนะครับนี่ ใบหูตรงนี้นะครับนี่ยาวลากลงมาเลยนะพี่นะ ยาวลากลงมาจากนี่เลยนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยเป็นเส้นต่อมาเลยนะครับนี่ตรงนี้โดนอะไรขูดออกไปนะครับนี่หลุดออกไป เห็นไหมเป็นเส้นยาวลงมาจากนี่เลยนะพี่นะ โอ้โหองค์นี้เก่าจริงนะพี่นะ พระกรุนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพระหูยานลพบุรีเนื้อชินนะครับเนื้อชินนะครับ องค์นี้เอาไป 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับพี่ๆสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 นะครับส่วน ID Line ครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ มาชมองค์ที่2นะครับองค์ที่2ก็เป็นเนื้อชินเหมือนกันนะครับพี่นะ องค์นี้นะครับเป็น พระ ชินราชใบเสมานะครับชินราชใบเสมานะพี่นะเป็นเนื้อชินเหมือนกันนะครับเป็นพระกรุนะพี่ๆนะเห็นไหมองค์นี้ก็ ถือว่าเป็นพระที่สวยไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ดูรายละเอียดนะครับเส้นซุ้มต่างๆนะครับวงแขน ใบหน้านะครับเส้นตรงนี้ยังเห็นเลยนะครับพี่เห็นไหม ตาปากจมูกนะครับนี่ ปากจมูกตาติดชัดเจนนะครับติดชัดนะครับ แล้วเม็ดพวกนี้นะครับพี่ๆนะ เม็ดพวกนี้เนี่ยเห็นไหมการติดของเขาเป็นธรรมชาตินะพี่นะเป็นธรรมชาติเลยนะครับดูนะครับองค์นี้นะครับ ชินราชใบเสมานี้เอาไป 4,500 บาทนะครับพี่นะ 4,500 บาทเนื้อชินนะครับเป็นพระชินราช ใบเสมาเนื้อชินนะพี่ๆนะโอ้โหนี่เห็นไหมดูความเก่าด้วยพี่ พี่ๆท่านใดนะครับพิจารณาแล้วนะครับดูคลิปแล้วพิจารณาแล้วว่าชอบนะครับถูกใจนะครับก็ กิ้งก้างมาพูดคุยกันได้นะพี่นะที่เบอร์ 0996341275 นะครับหรือจะแอดไลน์มานะครับ TTN 987 TTN 987 นะครับพี่ๆนะดูนะครับดูเนื้อเห็นไหม เห็นการกระเทาะของเนื้อชินไหม เห็นไหมครับพี่เห็นไหมโอ้โหพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้สายพระกรุ สายพระเนื้อชินไม่ควรพลาดนะพี่นะ แบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆแล้วนะพี่ต้องบอกเลยนะครับว่า พระค่อนข้างหายากนะครับพระค่อนข้างหายากสภาพแบบนี้ก็หายากแล้วนะพี่นะ ส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะเก็บกันแล้วนะครับองค์พระเก่าๆแบบนี้นะครับพี่เห็นไหม เห็นไหมครับ องค์นี้เอาไป 4,500 บาทนะครับเป็นเนื้อชินนะครับเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับชินราชใบเสมานะครับเขาเรียกกันนะครับพี่ๆนะ นี่ครับเห็นไหม องค์ที่2ผ่านไปนะครับองค์นี้เอาไป 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับพี่ๆนะ องค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3เป็นเหรียญหล่อ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะพี่นะเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆเห็นไหมครับพี่ๆจะสังเกตเลยนี่ หล่อโบราณเดิมไม่เดิมพี่ดูขี้เบ้าเห็นไหมครับนี่คือดินเบ้านะพี่นะ นี่คือดินเบ้าเลยนะครับนี่ ทำไมดินเบ้าถึงฝังข้างในนะพี่นะตรงนี้นะครับ หุ่นเทียนอาจจะเกิดการชำรุดนะครับหุ่นเทียนนะครับ ดินเบ้าเลยเข้าไปอัดแทนนะครับอัดอยู่ข้างในเลยพี่เห็นไหม แล้วดูนะครับพี่ๆนะองค์นี้นะครับดูนะครับลำตัวเห็นไหมล่ำบึกเลยเห็นไหมครับ ลำตัวล่ำนะครับนี่ เส้นรัศมีนะครับต่างๆนะครับคมชัดลึกพี่เห็นไหม วงแขนละล่ำเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม ทุกอย่างล่ำคมชัดลึกเลยนะพี่นะทุกอย่างล่ำคมชัดลึกเลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อดำนะครับเนื้อออกดำนะพี่ๆนะด้านหลังก็จะมีจานนะพี่นะเป็นมีจานเห็นไหม เป็นรอยจานวนๆๆๆเกี้ยวขึ้นไปนะพี่นะ เนี่ยพวกนี้ก็เป็นคราบที่พระเขาอาจจะเก็บรักษาไว้ในที่ไม่ค่อย ไม่ได้เก็บรักษาดีนะครับ เขาอาจจะมีคราบเขียวขึ้นมานะครับพี่ๆนี่ ด้านข้างนะครับเขาก็จะมีการเก็บตะเข็บข้างนะพี่นะเอาตะไบเก็บเห็นไหม เห็นตะไบเห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะข้างในนะแต่ผิวด้านนอกเนี่ยจะออกเป็นสำริดแล้วนะพี่นะ แต่ผิวด้านนอกจะออกเป็นสำริดแล้วนะครับองค์นี้เดิมจริงๆนะครับองค์นี้เดิมจริงๆพี่ๆดูนะครับดูเห็นไหมเห็นฝุ่นไหม พี่ๆเห็นฝุ่นไหม เนี่ยคราบฝุ่นต่างๆนะครับผมไม่ได้ปัดเลยนะพี่นะผมได้มายังไงผมก็เอาอย่างนั้นผมไม่ปัดเลยพี่พี่ๆดูคราบฝุ่นคราบ ความเดิมความเขาเรียกว่าผิวหิ้งหรือก็ว่าได้นะพี่นะ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าผิวหิ้งก็ว่าได้เลยพี่เห็นไหม นี่พี่ๆดูความเดิมเขาได้ครับเห็นไหม แล้วรอยตะไบเก็บนะครับนี่เป็นตะไบเบอร์โบราณโบราณนะเห็นไหมหยาบๆเห็นไหมพี่ นะครับหยาบๆนะครับ หยาบๆนะครับนี่เห็นไหม นี่ใต้ฐานก็มีการตกแต่งนะครับแต่งช่อออกไปนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่โอ้โหองค์นี้นะครับพี่นะองค์นี้นะครับใครอยากเป็นเจ้าสัวนะครับใครอยากเป็นเจ้าสัวต้องแขวนเหรียญหลวงพ่อบุญเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อบุญนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่เอาไป 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับเป็นพระที่หายากเช่นกันนะครับเป็นพระที่หายากนะครับพี่ๆนะแล้วพี่ๆดูนะครับเห็นไหม เนี่ยครับดูความคมเขานะครับเห็นไหม โอ้โหองค์นี้นะครับใครได้ไปโคตรคุ้มเลยครับพี่ใครได้ไปโคตรคุ้มเลยนะครับเอาไป 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับพี่ๆ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจองค์ไหนนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ